กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิมาบอกข่าวพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ที่ติดตามทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพ่อแม่พี่น้องถามมาว่าสิขึ้นไปส่งน้องงามมื้อใดพี่น้องเอ้ย หรือว่าน้องงามหั้นแหละเนาะ เปลี่ยนชื่อใหม่ให้ลาว ผู้ลาวป่วยขาดเลือดอยู่โรงพยาบาล หรือว่าโรงหมอแขวงสะหวันนะเขตตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือประมาณ บ่แม่นประมาณดอกพี่น้องเอ้ย เอาเป๊ะๆ เลยแหละเนาะ วันที่ 24 พี่น้องเอ้ย ตรงกับวันจันทร์ ยังเหลืออีก 2 มื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ วันจันทร์ วันที่ 24 พี่น้องเอ้ย กรกฎาคมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ค.ศ. 2023 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิขึ้นส่งน้องงำ หรือว่าน้องงาม แล้วก็พ่อแม่พี่น้องก็ถามมาหลายคู่หลายคนว่า ขึ้นเหนือรอบที่แล้วหั่น ขึ้นเซโปนรอบที่แล้วหั่นก็บ่แจ้งข่าวแน่ว่าซั่น เพิ่นอยากฝากเงินซื้อมาม่าปลากระป๋องขึ้นไปแจกน้องๆ ว่าซั่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่ามันเร่งด่วนเนาะ รอบนี้ก็บ่าวเตียงก็สิมาบอกเนิ่นๆ ไว้จักมื้อหนึ่งสองมื้อ เพื่อผู้ใดอยากซื้อเครื่องซื้อของให้ทางทีมงานบ่าวเตียง หรือว่าบ่าวเตียงเองไปแจกพี่น้องทางเมืองเซโปนหรือว่าเมืองนอง พี่น้องเอ้ย ก็ยินดีเนาะพี่น้องเอ้ย รอบนี้ก็มาบอกพี่บอกน้องพี่น้องเอ้ย วันที่ 24 เด้อ ตรงกับวันจันทร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจอกันอยู่เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาไปก่อนพี่น้องเอ้ย มาไวไปไว มื้อนี้ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามรับชมคลิปทางทีมงาน และกะบ่าวเตียงโดยตลอดมา แล้วก็บ่เคยข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย มาไวไปไวมื้อนี้